ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นบัคเนียนะคะ ส่วนใหญ่มันมันหล่นทิ้งหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเข้าสวนไม่ได้ช่วงสองถึงสาม
แล้วเอาต่อไม้
สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็จะร่วงหล่นทิ้งนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ลูกที่มันร่วง
มานี่แล้ว
แต่นี่คือลูกที่เราเก็บได้นะคะ
แม่จ๋า
นี่ลักษณะลูกจะเป็นแบบนี้นะคะ
แม่จ๋า แล้วเอาต่อไม้
ปะไปเก็บดอกไม้กัน ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสวน นะคะ ฝนกำลังจะมาค่ะเพื่อนๆ ปะรีบเลยค่ะ
ฮันนี้ค่ะ
ปะ ฝนกำลังจะมา หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ หญ้าขึ้นเต็มเลย ปะ ตรงกลางสวนก็จะปลูกดอกดาวกระจายนะคะ ปลูกดอกดาวกระจาย
แม่ละเอาแล้วเอาฟลาเวอร์
ไปลูกปะ ปะ ไปลูกปะ
แล้วเอาฟลาเวอร์
สวัสดีแฟนเพจหน่อย
สวัสดีแฟนเพจ
วันนี้หนูมาเก็บอะไรคะ
เก็บโอคาโด
เก็บอะโวคาโดได้กี่ลูก ได้ลูกเดียว
หนึ่งตัว
เออ ได้ลูกเดียว ไปลูกปะฝนจะตกแล้วปะ
หนึ่ง ตัว
ไปหาคุณพ่อไปแล้ว
แล้วเอาต่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่พาไปเก็บตรงนู้นปะตรงใกล้รถปะ ปะไปกับคุณแม่มาเร็ว บรรยากาศฝนกำลังตกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดู หญ้าเริ่มเขียวขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากฝนหยุดตกแล้วก็จะ ก็จะเป็นการตัดหญ้าค่ะ งานต่อไปนะคะ เพื่อนๆดูฝั่งนี้นะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ยก้นจีบนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ กำลังสวยค่ะ ต้นกำลังสวย อันนี้เป็นต้นขนุนค่ะเพื่อนๆ ต้นขนุน สวนเราปลูก
มานี่เร็ว
ปลูกผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ หลากหลายพันธุ์มาก
รีบไปเข้าบ้านเร็ว
นะคะ ไปฝนจะตกแล้วค่ะ มาไป ฝนจะตกแล้ว
หนักจังเลย
หนักเหรอ เพื่อนๆดู
หนูให้จับโทรศัพท์หน่อย
อ่ะจับโทรศัพท์หน่อย เดี๋ยวคุณแม่ ไป
เอ้ย
ไปลูกไป แม่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะ ไป อ๋อ ไป ไปลูกมา ไปลูกเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ฝนกำลังตกจะจะตกค่ะเพื่อนๆดูท้องฟ้านะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะทักทาย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อวันนี้หนูพาเดินชมสวนค่ะ
โดนชมสวนเหรอ
อืมไปลูก ฝั่งนี้เป็นต้นอะโวคาโดค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอ่าพันธุ์ บูเจตค่ะ พันธุ์บูเจต บูเจต อันนี้เป็นพิงเคอร์ตันค่ะต้นพิงเคอร์ตันนะคะ พันธุ์พิงเคอร์ตันไป
มานี่เร็ว พาไปเข้าบ้าน
นี่บ้านสวนเล็กๆนะคะปลูกไว้ ท้ายสวนนะคะ
ถือให้คุณแจหน่อย แม่เหรอ พอดีเอากุญแจหน่อย
ค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เดี๋ยว
มันเอาอีกแล้วเหรอ
ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แม่จ๋า